คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งใน อี พี ที่สอง กับเลขแม่นๆจากแอดสุย แอดบีวนา และเลขเด็ดจากแอดสุดปัง แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับแนวทางของแอดบีวนา สองพฤษภาคมงวดที่ผ่านมา ก็เป็นที่น่าเสียดาย หลุดไปนะคะ ลองมาลุ้นกันใหม่ในงวด สิบหก พฤษภาคม แอดบีวนา เลขรัฐบาลไทย เน้นบนให้วิ่งศูนย์ รูดศูนย์ สองตัวบน ศูนย์สาม กับ ศูนย์เก้า เน้นตัวใหญ่ตัวโตเลข ศูนย์เก้า ค่ะ สามตัวให้ เก้าศูนย์สาม กับ เก้าศูนย์เก้า เลขรัฐบาลชุดล่าง ให้วิ่ง เจ็ด อัด เจ็ด สองตัวล่างให้ เจ็ดสอง กับ เจ็ดสาม ของแถมเป็นเลขเบิ้ล เก้าเก้า กับ ศูนย์ศูนย์ ค่ะ เลข ศูนย์เก้า ตัวเน้นตัวโตของแอดบีวนา เม็ดนี้ก็ไปตรงกันเลยกับแนวทางของอาจารย์ปรีชานะคะ มาดูกันว่าเลขของแอดบีวนาจะกลับมาเข้าในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปต่อกันกับแนวทางของแอดสุดปัง งวดที่ผ่านมา สอง พฤษภาคม ให้อัด หก เลข หก ก็มาจริงๆ แต่ว่าเลขเด่น สอง ตัว สาม ตัวไม่มานะคะ งวดก่อนนั้น สิบหก เมษายน แนวทางของเขาเข้าทั้งเลขวิ่งเลข เจ็ด แล้วก็เลข สอง ตัว เจ็ดเก้า เลยค่ะ สิบหก พฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงก็มาลุ้นกันเลยกับแนวทางจากแอดสุดปัง เลขรัฐบาลงวดนี้ให้วิ่ง แปด อัด แปด สอง ตัวเด่นมี ห้าแปด เจ็ดแปด กับ เก้าแปด สาม ตัววัดใจเม็ดเดียว เลข เจ็ดเก้าแปด ให้เด่น แปด มาตรงกันกับแนวทางจากอาจารย์บุญรอดพารวยเลยค่ะ เลข สอง ตัวก็จะชนกัน เลข ห้าแปด กับ เก้าแปด นะคะ ห้าแปด ยังไปตรงกันอีกกับอาจารย์ปรีชาด้วยค่ะ มาลุ้นกันว่าเลขของแอดสุดปัง จะปังต่อในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับแนวทางของแอดสุย ที่ไม่ได้สุยเหมือนชื่อค่ะ เพราะว่าแนวทางของเขาปังต่อเนื่องมาสองงวดติดแล้ว สิบหก เมษายน เจ็ดเก้า เม็ดเน้นเม็ดเดียว ก็เข้าเต็มๆ เข้าแบบไม่ต้องกลับเลยค่ะ ล่าสุด สอง พฤษภาคมที่ผ่านมา หนึ่งเจ็ด ก็เข้าเน้นๆตรงๆเหมือนกันค่ะ เลขของแอดสุยจะกลับมาเข้ายาวๆเหมือนปีที่แล้วไหม ก็มาลุ้นกันต่อในงวด สิบหก พฤษภาคม แอดสุย เลขชุดเต็ม สี่หางเน้นๆ มีเลข เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า กับ สี่ห้า สำหรับเม็ดวัดใจเม็ดเดียว ถ้ามีข้อมูล แอดมินก็จะอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเทียบชนเด่นก็จะไปชนเด่นกับแนวทางของอาจารย์ปรีชากับอาจารย์บุญรอดพารวย เลข เก้าห้า จะไปตรงกับอาจารย์บุญรอด เก้าห้า กับ สี่ห้า ตรงกับอาจารย์ปรีชา และเลขที่ตรงกันทั้งสามสำนักเลยก็คือเลข ห้าเก้าเก้าห้า นะ เป็นการเทียบชนเด่นเท่านั้นนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเลขตัวไหนจะเข้า ตัวไหนจะวิน แต่ยังไงก็ลุ้นให้ทั้งสามสำนักแม่นต่อเนื่องในงวดนี้นะคะ มาดูกันว่าเลขของแอดสุยจะเข้าอีกเป็นงวดที่สามไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อย และหากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ